เพราะว่าตอนนี้ก็ก็ช่วงเช้าอยู่ครับ รอลงงาน รอรอลงงานกันทีมงานก็กำลังรอกันอยู่ครับ รอ ทำงานกัน อากาศก็ยังดีอยู่ <laughs> อากาศก็ยังดี อืม อืม ทีมงานก็กำลังสิไปไสโอ้ลืมมาผมก็ลืมมานำแหม โอ้ ลืมเอามาให้เรานำครับกระเป๋า กระเป๋าเปียกฝนแล้วครับ อืม ว่ากระเป๋าก็เปียกก็เตรียมชุดกันฝนกันครับผม เอ้า เดี๋ยวอยู่ เตรียม ชุดกัน ชุดกันฝนกันนะพี่น้องเอ้ย อืมว่าฝนก็ตก ว่าฝนก็ตกแห้ง อืม ทีมงานก็ ทีมงานก็กำลังรอ อืม ทีมงานก็กำลังรอกัน เพราะว่า ฝนยังตกแห้งครับผม เมื่อกี้ก็ลืมเอากระเป๋ามาให้เรานำครับผม เราขี่รถตากจักรยานตากฝนไป อืม เราก็ขี่จักรยานตากฝนไป ว่าฝน ตกแห้งโอ้ยยางมากก็ลืมนะครับเพราะว่าช่วงนั้นฝนมันได้ตกนะครับ ฝนก็ลงมาอีกแล้วอันนี้คือตอนเช้าครับตอน ตีห้าตีสี่ก็ลงมาอีกรอบหนึ่งแล้ว ว่า มันเพิ่งจะหยุดไปสักพักหนึ่ง ว่าเปียกฝนตลอดครับผมทุก ทั้งอาทิตย์แล้วครับเนี่ย ทั้งอาทิตย์เปียกฝนตลอด ทีมงานกำลังมา จักรยานตากฝนมาแล้ว ตากฝนมา ทางนี้ก็เป็นทางรถไฟนะครับเนี่ย มาด้านทางนี้ทางรถไฟ ทางรถไฟ รถไฟกับแล่นผ่านนั่นนะบ่ได้ถ่ายรถไฟเพราะว่าเวลาเด็กน้อยมันก็มานะครับผม บ่ได้ถ่ายเบิ่ง